วิธีเปลี่ยนชื่อเพจทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะให้เราเข้ามาที่หน้าเพจของเราที่ต้องการเปลี่ยนชื่อ ให้เราไปที่การตั้งค่าตรงนี้ค่ะ แถบด้านซ้ายมือ แต่ถ้าใครไม่มีการตั้งค่าตรงนี้นะคะ ให้คลิกลูกศรชี้ลงตรงนี้ แล้วเลือกคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว การตั้งค่าค่ะ มันจะเข้ามาหน้านี้นะคะ ทีนี้ให้เลื่อนลงมาด้านล่าง หาคำว่าการตั้งค่าเพจตรงนี้เลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้ก็คือชื่อตรงนี้เลยค่ะ กดดูนะคะ กดแก้ไขเลยค่ะ ตรงคำว่าชื่อนะคะ สมมติว่าตอนแรกเนี่ยเพจเราชื่อว่าเทสเราจะเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็น เสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ ลบแล้วก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ เงื่อนไขของเขาก็คือถ้าเปลี่ยนแล้วอ่ะเราจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้อีกเป็นระยะเวลา 60 วันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราจะใช้แบบแน่นอนโดยที่แบบ ใน 60 วันก็คือจะไม่มาเปลี่ยนอีกรอบนะคะกดตรวจสอบและเปลี่ยนแปลงค่ะ เขาจะให้ใส่รหัสล็อกอินของเรานะคะ ก็ใส่รหัสล็อกอิน Facebook ลงไป แล้วก็ส่งคำขอเปลี่ยนชื่อค่ะกด refresh อีกรอบหนึ่งนะคะ ชื่อเพจเราก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าเสื้อผ้าแฟชั่น เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครได้ความรู้จากคลิปนี้ฝากกดติดตามไลค์เป็นแชร์ไว้เลยนะคะ